ยินดีต้อนรับเข้าสู่โปรแกรม ASSA วันนี้จะมาสอนการใช้งานเมนูใบสั่งขาย ไปที่เซลล์ เลือกเมนูใบสั่งขาย โดยในหน้านี้จะมีทั้งหมดด้วยกัน 4 ส่วน ส่วนแรก การเลือกและกรอกข้อมูลของใบสั่งขาย ส่วนที่ 2 การสรุปข้อมูลของใบสั่งขาย ส่วนที่ 3 ตารางแสดงข้อมูล ส่วนที่ 4 เครื่องมือการใช้งาน โดยในส่วนของตารางแสดงข้อมูล จะมียอดรายการสินค้าในเซต เมื่อกดแล้วจะมีตารางแสดงข้อมูลสินค้าในเซตขึ้นมาสำหรับดูข้อมูลสินค้าที่เป็นสินค้าจัดชุด ส่วนที่ 4 เครื่องมือการใช้งาน มาในส่วนแรก เลือกข้อมูลของใบสั่งขาย จะมีให้เลือกลูกค้า วันที่ พนักงาน เครดิต ประเภทภาษี และการเลือกข้อมูลสินค้า มาในส่วนของด้านขวา เราสามารถเลือกใช้ข้อมูลเลขที่ใบสั่งซื้อ หรือว่าเลขที่ใบเสนอราคาก็ได้ โดยในการทำใบสั่งขาย ผมจะแยกออกเป็น 3 วิธี วิธีแรก เป็นการเลือกข้อมูลสินค้าตรงนี้ และการใช้งานข้อมูลสินค้าในปุ่มนี้ วิธีที่ 2 เป็นการทำใบสั่งขายโดยใช้เลขที่ใบสั่งซื้อ วิธีที่ 3 เป็นการทำใบสั่งขายโดยใช้เลขที่ใบเสนอราคา อันแรก เลือกข้อมูลลูกค้า โดยในการเลือกข้อมูลลูกค้า จะกดที่ช่องตรงนี้ หรือว่ากดที่ปุ่มนี้ก็ได้ เมื่อกดแล้วจะพาเราไปที่หน้าเมนูลูกค้าลูกหนี้ โดยลูกค้าลูกหนี้จะอยู่ที่ Data เลือกข้อมูลลูกค้าที่ท่านต้องการ เมื่อกดเลือกข้อมูลลูกค้าแล้ว ถ้าข้อมูลไหนที่มีการเซตข้อมูลเอาไว้ จะมีการนำข้อมูลมาใส่ให้ในช่องโดยอัตโนมัติ เช่นช่องพนักงานขาย เครดิต ต่อมาเลือกสินค้าที่ต้องการทำใบสั่งขาย ระดับราคาสินค้า โดยถ้าเราไม่มีการเลือกระดับราคาสินค้า สินค้านั้นจะใช้ราคาขาย 1 แต่ถ้าเราต้องการเปลี่ยนระดับราคาสินค้า ให้กดที่ช่องนี้ และเลือกราคาขายตามที่ท่านต้องการ หรือถ้าหากต้องการกำหนดราคาขายเอง ให้มากดที่ช่องนี้ และตั้งราคาขายตามที่ท่านต้องการ เมื่อเลือกและกรอกข้อมูลสินค้าเสร็จแล้วให้ทำการกด Enter จะเป็นการนำข้อมูลสินค้ามาใส่ให้ในตาราง และในการกรอกข้อมูล ถ้าเรากดที่ช่องกรอกข้อมูลที่อยู่ส่ง จะมีช่องให้เรากรอกข้อมูลที่อยู่ส่งของลูกค้าคนนี้เด้งขึ้นมา สามารถกรอกข้อมูลตามที่ท่านต้องการได้ เมื่อเลือกข้อมูลสินค้าลงในตารางแล้ว ในส่วนของด้านขวาจะมีการสรุปข้อมูลให้ เช่นจำนวนเงิน ส่วนลดเงินสด ส่วนลดท้ายบิล ลดเปอร์เซ็นต์ ยอดรวมเป็นเงินทั้งหมด ยอดรวมเป็นเงิน และยอดเงินรวมทั้งหมด ต่อมาเป็นการกรอกข้อมูลส่วนลดของสินค้า โดยส่วนลดของสินค้าจะมีด้วยกัน 2 อัน ส่วนลดเปอร์เซ็นต์ 1 ส่วนลดเปอร์เซ็นต์ 2 และมีส่วนลดเงินสดต่อรายการอันที่ 3 กดข้อมูลสินค้า กดแก้ไข ในช่องข้อมูลจะกลายเป็นสีเหลือง เราสามารถแก้ไขข้อมูลได้ มาที่ส่วนลดอันแรก ส่วนลดเปอร์เซ็นต์ต่อหน่วย จะเป็นการนำส่วนลดนี้ไปหักกับราคาสินค้าต่อหน่วย กรอกข้อมูลส่วนลดเสร็จแล้วกด Enter ดูข้อมูลในตาราง จะเห็นได้ว่าราคาหลังลดต่อหน่วยเหลือ 900 จากราคาที่เราตั้งเอาไว้คือหน่วยละ 1,000 บาท เพราะว่าได้รับส่วนลดต่อหน่วยเข้าไป 10% ต่อมาส่วนลดที่ 2 ส่วนลดที่ 2 ต่อหน่วย โดยส่วนลดนี้จะไม่นำไปหักกับส่วนลดราคาที่เราได้ตั้งเอาไว้รอบแรก แต่จะนำไปหักกับราคาหลังลดต่อหน่วยที่ใช้ในส่วนลดแรก เมื่อกด Enter แล้ว ราคาหลังลดต่อหน่วยก็จะเหลือ 8 เมื่อกด Enter แล้ว ราคาหลังลดต่อหน่วยก็จะเหลือ 810 บาท ต่อมาลดเงินสดต่อรายการ โดยลดเงินสดต่อรายการนี้ จะเป็นการนำราคาสุทธิมาลบกับส่วนลดเงินสดต่อรายการ เมื่อกรอกข้อมูลทุกอย่างเสร็จแล้ว จะมีการสรุปข้อมูลราคารวมทั้งหมดสุทธิให้ มาที่เครื่องมือการใช้งาน ปุ่มแรก เพิ่มสินค้า เมื่อกดแล้วจะพาเราไปที่หน้าเมนูสินค้า โดยสินค้าจะอยู่ที่ Data เลือกข้อมูลสินค้าที่เราต้องการ เมื่อกดเลือกสินค้าเสร็จแล้ว ข้อมูลสินค้าก็ถูกนำเข้ามาใส่ในตาราง และเรายังสามารถแก้ไขข้อมูลสินค้าได้เหมือนกัน ต่อมา เพิ่มสินค้าจัดชุด เมื่อกดแล้วจะพาเราไปที่เมนูสินค้าจัดชุด โดยสินค้าจัดชุดจะอยู่ที่ Data เลือกข้อมูลสินค้าจัดชุดที่ต้องการ เมื่อเลือกข้อมูลเสร็จแล้ว ข้อมูลก็ถูกนำเข้ามาใส่ในตารางให้ ต่อมา มาในส่วนของตารางด้านล่าง ถ้าเราเลือกข้อมูลจากตารางด้านบนที่เป็นสินค้าจัดชุด ในส่วนของตารางด้านล่างจะมีการแสดงข้อมูลสินค้าที่อยู่ในรายการจัดชุดนั้นให้ แต่ถ้าเราเลือกข้อมูลที่ไม่ใช่สินค้าจัดชุด ตารางด้านล่างก็จะไม่มีการแสดงข้อมูลใดๆ ต่อมา ปุ่มลบ เลือกข้อมูลสินค้าที่ไม่ต้องการทำใบสั่งขายออก เพียงเท่านี้ก็เป็นการลบสินค้าที่ไม่ต้องการทำใบสั่งขายออก เมื่อเลือกและกรอกข้อมูลสินค้าทั้งหมดที่ต้องการเสร็จแล้วให้ทำการกดบันทึกเพื่อทำใบสั่งขาย วิธีที่ 3 ทำใบสั่งขายโดยใช้ใบเสนอราคา ให้กดที่ช่องนี้ และให้เราเลือกเป็นที่ใบเสนอราคา เมื่อเลือกใบเสนอราคาเรียบร้อย ให้เรามาที่เมนูดูใบเสนอราคา โดยดูใบเสนอราคาอยู่ที่เซลล์ ให้นำเลขที่ใบเสนอราคา ให้คัดลอกเลขที่ใบเสนอราคานี้ นำเลขที่ใบเสนอราคามาใส่ที่ช่องนี้ ในเครื่องหมายตรงนี้จะกลายเป็นติ๊กถูก และเราสามารถกดเรียกข้อมูลได้ เมื่อกดเลือกข้อมูลแล้ว จะเป็นการนำข้อมูลสินค้าที่อยู่ในใบเสนอราคามาใส่ให้เราโดยอัตโนมัติ และมีการเลือกข้อมูลลูกค้าให้โดยอัตโนมัติ และเรายังสามารถแก้ไข และเรายังสามารถเพิ่มสินค้าได้มาก และเรายังสามารถเพิ่มสินค้าหรือว่าแก้ไขสินค้าหรือว่าลบสินค้าที่ต้องการได้ เมื่อได้ข้อมูลที่ต้องการทำใบสั่งขายแล้วทำการกดบันทึก เพียงเท่านี้ก็เป็นการทำใบสั่งขายที่ใช้ข้อมูลของใบเสนอราคาเป็นที่เรียบร้อย สำหรับคลิปสอนการใช้งานเมนูใบสั่งขายก็ได้จบลงแล้ว ขอขอบคุณครับ